วัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็เริ่มดูความรักของชาวราศีมีนในเดือนธันวาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Sun นะครับจะเห็นภาพของพระอาทิตย์เห็นไหมครับที่เหมือนกับผู้หญิงคนนี้เขาเหมือนกับชี้ไปที่สิ่งที่มันเคยพังมาแต่ตอนนี้เหมือนกับเขาเห็นดอกไม้เห็นความอบอุ่นเห็นความสบายใจมากขึ้นผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีมีนท่านในช่วงของตอนนี้ธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงมีนาคมเนี่ยคุณอาจจะค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นรู้สึกเหมือนกับฮิวหัวใจตัวเองใครอกหักเสียใจมาเนี่ยอาจจะเริ่มรู้สึกเหมือนกับถึงการอบอุ่นการหลุดพ้นแล้ว ผมเลยทำนายความรักของชาวราศีมีนท่านว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาความรักเนี่ยมันเหมือนกับเราเข้าใจอะเราทำทุกอย่างแล้วเราพยายามซ่อมมันแล้วอะใครหลายคนเคยพยายามซ่อมความสัมพันธ์พยายามรักษามันเอาไว้แล้วพยายามทำให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเข้าใจแล้วว่าเรารักเขาหรือพยายามดูแลเขาหรือพยายามเข้าใจเขามากแค่ไหนอะจนเหมือนกับ The Sun หมายความว่าการปล่อยวางการหลุดพ้นการชี้บอกใครคนนึงว่าพยายามแล้วนะที่จะซ่อมบ้านหลังเนี้ยที่จะซ่อมความรักที่จะซ่อมความรู้สึกซ่อมความสัมพันธ์ของกันและกันเนี่ยก็เลยทำนายแบบนี้ว่า The Sun หมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนคนนึงที่ตอนนี้ พบเจอแสงสว่างแล้วเริ่มเจอคนรักเริ่มเจอความอบอุ่นเข้ามาเริ่มเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วถ้าคุณโสดหรือคุณตัดสินใจที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นะครับหรือตัดสินใจจะเลิกนะแต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาเนี่ยเหมือนกับอยากให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยรู้ว่าเราทำอะไรเพื่อเขาบ้างเนี่ยทำนายเลยว่า The Sun หมายความว่าผมตอบเลยว่าเขาอาจจะเป็นเหมือนกับดวงอาทิตย์เห็นไหมครับคนที่เขาเคยทำร้ายคุณหรือไม่เข้าใจคุณหรือทำมันพังไปเนี่ยตอนนี้เหมือนกับกลับมาเข้าใจคุณนะเขาเริ่มรู้สึกว่า คุณคือคนที่คอยห่วงใยคอยดูแลเขาหรือคนที่เข้าใจเขามากที่สุดเพราะ The Sun หมายความว่าการอบอุ่นการดูแลการที่เหมือนกับพยายามรักษาความสัมพันธ์พยายามเหมือนกับห่วงใย take care เขาอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ผมเลยทำนายแบบนี้ว่าไพ่ขึ้นมาว่า9เหรียญใน Nine of Pentacles ครับตอนนี้ชาวราศีมีนในเดือนธันวาคมเนี่ยจนถึงมีนาคมเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับไพ่ Nine of Pentacles แล้วผู้หญิงคนหนึ่งเริ่มมีความสุขเริ่มอิสระเห็นไหมครับเริ่มอยู่กับสิ่งที่เขารักอะ ผมเลยทำนายว่าชาวราศีมีนท่านในเดือนธันวาคมหมายความว่าการเริ่มต้นหลุดพ้นการเริ่มต้น move on นะครับการเริ่มต้นออกมาในที่ของเรากลับมาเป็นตัวของเราเองมากขึ้นการกลับมาโสดสวยและรวยมากอะมีความสบายใจมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นเริ่มกลับมาอยู่ในความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าอะไรเริ่มมีแรงลุกขึ้นมาแล้วว่าเริ่มมีความคุณค่าตัวเองอีกครั้งนึงเริ่มเห็นคุณค่าตัวเองเริ่มค้นพบความสุขในที่ของเราเองด้วยตัวของเราเองได้แล้วเพราะอาจจะเคยพยายามเหมือนกับผ่านความเจ็บปวดอะเคยผ่านความเสียใจหรือผ่านความรู้สึกที่ถูกทิ้งหรือพยายามรักษาสักคนหนึ่งไว้แล้วอะจนต้องยอมปล่อยใครสักคนหนึ่งไป ผมเลยทำนายว่าไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้หมายความว่าการหลุดพ้นการปล่อยวางของชาวราศีมีนเพราะพยายามทำเต็มที่พยายามรักษา พยายามให้ใครสักคนนึงเนี่ยเข้าใจมันแล้วจนเข้าใจตัวเองว่าบางทีการปล่อยไปเนี่ยเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมีคุณค่ามีความสบายใจมากขึ้นนะครับเช่นไพ่เก้าเหรียญของในแบบนี้ว่าพอคุณกลับมาอยู่คนเดียวหรือกลับมามีความสุขในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยมันเป็นดวงแห่งการที่มีเสน่ห์มากขึ้นดวงแห่งการ move on ดวงแห่งการปล่อยวางเริ่มโสดสวยเห็นไหมครับเริ่มมีเงินเริ่มมีดอกไม้รอบๆตัวเริ่มโสดสวยรวยมากเริ่มจะหลุดพ้นแล้วแต่ไพ่ใบนี้มาหมายความว่าอะไรครับพอคุณจะหลุดพ้นมีไพ่ขึ้นมาว่า5ดาบหรือ Nine of หรือ Five of Swords เข้ามา คนที่เขาผลักไสไล่ส่งคุณไปเนี่ย คุณอาจจะไปเจอความรักใหม่ๆแล้วนะคุณอาจจะพบเจอความรักที่เป็น The Sun 9เหรียญด้วยคนรักที่เหมือนกับเข้ามาเห็นคุณค่าเข้ามาหลงเสน่ห์คุณเข้ามาเปย์คุณเข้ามาอุปถัมภ์คุณนะเข้ามาเหมือนกับห่วงใยคุณไม่เคยเจอใครที่อบอุ่นขนาดนี้มาก่อนเลยนะชาวราศีมีนอาจจะเจอความรักที่อบอุ่นหรือความสบายใจหรือการอยู่ที่ของเราแล้วเหมือนกับอยู่แล้วมีความสุขอะอยู่แล้วไม่ลำบากใจอยู่แล้วเหมือนกับมีเสน่ห์มีเงินมีทองมีความสุขโสดสวยรวยมากหล่อนะครับหรือว่าเหมือนกับมีสปอร์ตไฮโซอะไรอย่างเงี้ยเลยนะแต่พอคุณกำลังจะไปเริ่มต้นความรักใหม่หรือมีความสุขแล้วเนี่ยไพ่5ดาบเห็นไหมครับพอคุณจะเดินจากเขาไปคนที่เขาดึงดาบทำร้ายคุณน่ะกลับมาต้องการคุณกลับมาตามคุณเห็นไหมครับ กลับมาตามหาคุณกลับมาสร้างปัญหากับคุณอีก เช่นไพ่5ดาบใบนี้หมายความว่าคนที่ทำร้ายชาวราศีมีนไปหรือคนรักที่มีปัญหาคุณไปเนี่ยถ้าเลิกลากันไม่เกิน5เดือนนะครับหรือว่าเลิกลากันไปไม่นานไม่เกินปีไม่เกิน2ปีเนี่ยเขาเหมือนคนที่ยังจ้องคุณอยู่เหมือนคนที่พยายามตามหาคุณเหมือนคนที่พยายามหาเรื่องคุณอยู่ฉะนั้นนี่คือไพ่ของการที่ยังมีใครสักคนหนึ่งไม่พอใจคุณนะที่คุณทิ้งเขาไปที่คุณอยู่ได้แล้วที่คุณมีความสุขหรือคุณเจอความรักใหม่แล้วอะหรือคุณหลุดพ้นไปได้ดีอะเพราะไพ่5ดาบหมายความว่าคนที่เขาทิ้งคุณไปเนี่ย พอเขาทำร้ายคุณนะเขาทำให้คุณเจ็บให้คุณเสียใจเนี่ยเขาก็เหมือนคนที่เหมือนกับตอนที่มีคุณอยู่เขาอาจจะคิดว่าจะมาจะไปกับคุณก็ได้จะทำร้ายคุณกี่ครั้งคุณก็ทนนะแต่พอเขาจะเสียคุณไปนะครับกลับมาต่อสู้กลับมาเจ็บปวดกลับมาพยายามจะกลับมาทำร้ายคุณอีกหรือกลับมาสนใจคุณอีกเพราะคิดว่าคุณต้องยอมเขาเหมือนเดิม ฉะนั้นหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้หมายความว่าไพ่ Two of Swords หรือไพ่2ดาบครับ หมายความว่าชาวราศีมีนถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน2เดือนไม่เกิน5เดือนเนี่ยในกรณีนี้ผมขอแนะนำว่าไพ่2ดาบหมายความว่าอยากให้คุณลองดูเขาก่อนว่าถ้าเกิดใน 2-5 เดือนเนี้ยเขากลับมาแล้วเขาเข้าใจมากขึ้นกลับมาแล้วเขาดีขึ้นหรือคุณอาจส่งคลิปนี้บอกเขาก็ได้ว่าอยากให้เขาเข้าใจว่าเรารักเขามากแค่ไหนอ่ะอยากให้เขาเข้าใจว่าเหมือนกับที่เราปล่อยเขาไปที่เราเหมือนกับทำทุกอย่างเนี่ยก็เพราะเราเคยทำเพื่อทุกอย่างเพื่อเขาไปแล้วอะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาเขาไว้แล้วอะนะครับพยายามซ่อมมันไว้แล้วอะสุดท้ายการปล่อยไปเป็นไพ่ขึ้นมาว่า2ดาบเห็นไหมครับเราแค่จะบอกเขาว่า เราเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วประมาณนั้นเช่น2ดาบหรือ Two of Swords หมายความว่าชาวราศีมีนคุณอาจจะเหมือนคนที่ยังรอเขาก่อนนะกันใครเลิกลาคนรักไปไม่เกิน2เดือนถึง5เดือนเนี่ยอาจจะส่งคลิปนี้บอกเขาว่าเราก็ยังอยู่ตรงนี้นะเราก็เหมือนกับคนที่เคยรู้ถึงปัญหาที่ผ่านๆมาและอยากจะต่อสู้อยากจะแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นเช่นกัน ผมเลยทำนายว่าคุณอาจจะคนคนนึงที่อาจจะมีปัญหากันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามระหว่างคุณ2คนเนี่ยชาวราศีมีนหลายท่านอาจจะเคยคิดแก้ปัญหาเคยพยายามต่อสู้เพื่อเขาเคยอยากจะไปต่อกับเขาแม้ว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นยังไงก็ตามนะแต่เขาล่ะอยากจะไปต่อเขาหรือเปล่าแต่เขาล่ะจะเข้าใจหรือรักเรามากพอหรือเปล่า ฉันไพ่ทั้งหมดไพ่ชุดนี้หมายความว่าชาวราศีมีนควรจะบอกคนที่คุณรักให้เขารู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนให้เขาเข้าใจหัวใจเรามากแค่ไหนว่าที่เราปล่อยเขาไปเนี่ยเพราะไม่อยากให้เขาเจ็บไม่อยากให้เขาลำบากไม่อยากให้เขามาอยู่กับเราด้วยการที่เหมือนกับไม่มีความสุขอะอยากให้เขามาหาเราด้วยความเข้าใจอยากให้เขามาหาเราด้วยความรู้สึกที่เห็นเรามีคุณค่าเป็นครอบครัวหรือเป็นความรักที่มันครอบครัวหรือคนที่รักกันเหมือนคู่ชีวิตจริงๆเหมือนที่ชาวราศีมีนเนี่ย นั่งอยู่ตรงเนี้ยรออยู่แบบเนี้ยรักอยู่แบบเนี้ยใครหลายคนรักเขาเหมือนกับตาบอดเลยอะร้องไห้แต่เจ็บปวดเสียใจก็ยังรอเขาอยู่ก็มีนะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความไพ่10ถ้วยครับ ถึงบอกเลยถ้าเกิดใครรู้สึกแบบเนี้ยยังรักยังรอคนที่คุณรักอยู่เนี่ยอาจจะส่งคลิปนี้บอกเขาว่า10ถ้วยเห็นไหมครับเราอยากจะมองเขาเป็นครอบครัวนะเราอยากจะได้คนรักของเรากลับคืนมานะเพราะเราเคยจับมือเคยกอดกันเห็นไหมครับเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันเคยวาดฝันไว้เป็นครอบครัวด้วยกันน่ะเราคิดจะเป็นครอบครัวกับเขาแล้วเคยมีความสุขเรามองถึงขั้นแบบนั้นเลยเรามองแต่สิ่งดีๆที่เราเคยมีให้แก่กันน่ะ ผมเลยทำนายว่าชาวราศีมีนท่านอาจจะเป็นคนรักที่รักเขาแบบครอบครัวรักเขาเหมือนกับที่มันยิ่งใหญ่อยากจะกลับมาเป็นความสุขอยากจะกลับมารักกันเหมือนเดิมที่เคยกอดกันน่ะนะครับอาจจะเคยอยากจะวาดฝันไว้ด้วยกันนะถึงขั้นแต่งงานหรือใครอาจจะแต่งงานมีครอบครัวเขาแล้วด้วยซ้ำอ่ะคุณเลยคาดหวังแล้วก็รอคอยความรักของคุณกลับคืนมานั่นเอง ผมเลยทำนายแบบนี้ครับใครที่เลิกลาคนรักไปเขาอาจจะไม่เข้าใจคุณเขาอาจจะเดินจากคุณไปหรือทำร้ายคุณหรือทิ้งคุณไปนะครับอาจจะเป็นการทะเลาะกันเรื่องอารมณ์หรือการมีคนอื่นในวันที่คุณอยู่กับเขาในวันที่คุณรักเขามองเขาเป็นครอบครัวเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณทนกับเขาได้ทำร้ายคุณคิดว่าจะมาก็มาคิดว่าจะไปก็ไปแต่พอเขาจะเสียคุณไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ King of Swords หรือพระราชาถือดาบครับ คนที่เขาทำร้ายคุณกลับมาเจ็บปวดกลับมารู้เลยว่าเขากำลังสูญเสียคนที่ปกป้องเขานะกลับมาทำร้ายตัวเองกลับมาเสียใจกลับมาเจ็บปวดกับสิ่งที่ทำไว้กับคุณ ผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีมีนที่เขาทำร้ายคุณเลิกราคุณไปเนี่ย นะครับอาจจะเป็นคนที่ใจร้ายเย็นชาเฉยชานะครับชอบใช้อารมณ์นะครับชอบทำอะไรด้วยความคิดของตัวเองคิดมากอะไรเงี้ยเลยนะแต่พอเขาทำร้ายคุณไปแล้วเนี่ยกลับมานั่งต้องการคุณกลับมานั่งตามหาคุณกลับมานั่งคิดถึงครอบครัวกลับมาคิดถึงคนที่กอดเขาหรือห่วงใยเขามากที่สุดก็คือชาวราศีมีนนั่นเอง ผมเลยแนะนำชาวราศีมีนจะส่งคลิปนี้บอกเขาว่าเฮ้ยถ้าเกิดรักกันนะเราไม่ควรจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้นะเราควรจะกลับมานะหยุดบอกเลิกหยุดทำร้ายกันสักทีนึงนะครับหยุดทิ้งกันหยุดทำร้ายกันหยุดนอกใจหยุดทำร้ายกันสักทีนึงนะครับเพราะชาวราศีมีนเนี่ยท่านการที่คุณหลุดพ้นไปหรือไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะยากที่จะกลับมาคืนมาอีกยากที่จะหวนคืนกลับไปอีกนะครับฉันไพ่ไปนี้หมายความว่าอะไรครับถ้าเกิดคนเลิกลาคนรักไปเกิน1ปีหรือเกิน2ปีแล้วนะคุณอาจจะมีความรักแบบครอบครัวใหม่ๆเข้ามาแล้วคุณอาจจะเจอคนรักที่ดีๆเข้ามาแล้วใครโสดอยู่มีดวงชะตาที่เหมือนกับหลุดพ้น มีความสุขมีเกณฑ์พบเจอความรักดีๆเข้ามามีเกณฑ์พบเจอความรักที่เป็นครอบครัวคนที่อยากจะมีความอบอุ่นเข้ามาดูแลห่วงใยเราเห็นเรามีเสน่ห์เห็นเรามีคุณค่าเป็นผู้หญิงที่สวยผู้ชายที่หล่อนะครับอาจจะเจอความรักที่เหมือนกับคนที่ไม่ต้องทำร้ายเราอะเป็นคนที่เหมือนกับโตเป็นผู้ใหญ่คนที่เข้ามาเหมือนกับเยียวยารักษาแผลใจเราได้อะทำให้คุณลืมความรักที่เคยเจ็บปวดมาเลยนะทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีมีนมีเกณฑ์ move on เกณฑ์ move on ไปข้างหน้าเกณฑ์ move on ไปเจอความรักที่ดีกว่าแต่คุณก็เหมือนคนคนที่ต้องปล่อยใครสักคนหนึ่งไปเพราะ อาจจะเหมือนกับเขาอาจจะทำร้ายเราเขาอาจจะทิ้งเราไปก่อนเขาอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ได้เห็นคุณค่าเราและเราทำเต็มที่แล้วนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาทำนายความรักของชาวราศีมีนเดือนธันวาคมแล้วก็การแนะนำ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ Three of Wands นะครับหรือไพ่สามไม้เท้า ทำนายไพ่ใบนี้หมายความว่าคนคนหนึ่งกำลังอยู่ตรงนี้เขารู้นะครับว่าคุณมั่นคงและคุณก็คงอยากจะบอกเขาแหละว่าที่ยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเนี่ยก็เพราะรอดูอยู่ว่าที่เขาเคยบอกว่ารักกันเคยบอกว่าจะกลับมาคืนดีกันเนี่ยเคยบอกว่าจะไม่ทิ้งกันไปเนี่ยจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม เพราะสามไม้เท้าผมขอทำนายแบบนี้แล้วความคิดถึงคุณสองคนเนี่ยคุณอาจจะอยู่ด้วยกันมาหลายปีอาจจะรักกันแบบสร้างครอบครัวสร้างบ้านทำธุรกิจทำอะไรด้วยกันมาลำบากด้วยกันมาเลยนะอยู่กันมาครึ่งชีวิตเลยอะ ฉันสามไม้เท้าขอทำนายแบบนี้ว่าที่คุณยังไม่ไปไหนเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปบอกเขาหรือบอกเขาเองก็ได้นะว่าที่ยังไม่ไปไหนก็เพราะยังรักก็ยังรอดูอยู่ว่าเหตุผลที่ยังทนเหงาอยู่นั่นแหละรอดูว่าใครสักคนหนึ่งที่เคยบอกว่ารักกันเนี่ยจะกลับมาอีกหรือเปล่าเคยบอกว่าจะไม่ทิ้งกันไปเนี่ยจะทำตามคำพูดคำสัญญาอยู่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นไพ่สามไม้เท้าหมายความว่า ความคิดถึงความรู้สึกความมั่นคงเขารู้คุณรอเขาเขารู้คุณรักเขาเขารู้คุณจริงจังมั่นคงกับเขามากแค่ไหนครับชาวราศีมีนแต่สามไม้เท้าที่หมายความว่าเขาคิดว่าคุณเนี่ยยอมอยู่ตรงนี้รอเขาได้อดทนกับเขาได้แล้วเขาก็จะรู้ด้วยครับสุดท้ายว่าคนที่เป็นครอบครัวหรือคนที่ห่วงใยเขาดูแลหรือมีค่ากับเขามากที่สุดเนี่ยก็คือชาวราศีมีนนั่นเอง ฉันไพ่ไปนี้หมายความว่าถ้าเกิดใครโสดอยู่เนี่ยมันคือการเหมือนกับการมีตัวเลือกเข้ามานะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึงมีนาคมคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาแบบให้เราเลือกให้เราคิดแต่พอหลังมีนาคมเป็นต้นไปนะครับในปี 2516 เนี่ย นะครับอันนี้ปี 2515 ใช่ไหมครับปีหน้า 2516 เนี่ยคุณหลังมีนาคมคุณมีเกณฑ์ที่จะสละโสดมีเกณฑ์พบเจอความรักดีๆเข้ามามีเกณฑ์หลุดพ้นแบบ move on แบบเขาเรียกว่าอะไรประสบความสำเร็จเรื่องความรักอะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะรอคนรักอาจจะรอประมาณ2เดือน3เดือนก็ได้รอถึงมีนาคมนี้ก็ได้รอเดือนนี้เดือนสุดท้ายก็ได้แต่ถ้าเกิดรอแล้วเนี่ยเขาไม่กลับมาเนี่ยไพ่ใบนี้แนะนำว่าควรจะไปต่อควรจะเดินทางต่อไป เพราะ The Moon หมายความว่าคุณอาจจะอยู่ในความเจ็บปวดเสียใจมานานแล้วคุณอาจจะรักคนที่เขาใจร้ายอะ ฉัน The Moon หมายความว่าคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องรักคนใจร้ายอย่าบอกว่าฉันรักเธอนะรักคนที่มันเย็นชารักคนที่เขาใจร้ายรักคนที่เขาทำร้ายเราอะเพราะไพ่ The Moon หมายความว่าเราก็อยากจะให้เขารู้แค่นั้นเองว่าเราเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนก่อนที่จะจากกันไปก่อนที่หลุดพ้นเนี่ยแค่อยากให้เขาเข้าใจแค่อยากให้เขารู้ว่าเราไม่อยากให้เขาลำบากด้วยกันแค่ไม่อยากให้เขาไม่มีความสุขแค่ไม่อยากให้เขามาเสียใจมาเจ็บปวดเหมือนกับที่ทำไว้กับเรานั่นเอง เหมือนกับไพ่ใบนี้หมายความว่าการอวยพรการบอกเขาว่าที่เรายอมปล่อยยอม move on จากกันและกันเนี่ยก็เพราะรักเนี่ยแหละ นะครับฉันไพ่ใบนี้ขอตอบแบบนี้ว่าคนรักของคุณเขาจะรู้สึกครับ The Moon เขารู้ครับเขาคิดถึงคุณมันคือความรู้สึกที่ยังอยู่ในใจของกันและกันอยู่ ผมเลยทำนายว่า2คนระหว่างคุณ2คนเนี่ยมันเหมือนกับมีความรู้สึกที่มันเชื่อมโยงบางอย่างแต่ถ้าเกิดใครนะครับโสดอยู่หรือหลุดพ้นจากความรักเนี่ยทำนายเลยว่าอาจจะพบเจอความรักจากการที่ เขาเรียกว่าอะไรอะเจอความรักที่เข้ามาแทนที่ความมืดแสงสว่างอะไรเงี้ยเจอการติดต่อการสื่อสารทางไกลการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเลยนะการ move on ที่มันดีกว่าเดิมนั่นเอง ไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายแบบนี้ว่า Nine of Swords ครับ9ดาบ ทำนายความรักของชาวราศีมีนในเดือนธันวาคมว่า9ดาบหมายความว่าคนรักของชาวราศีมีนเนี่ยอาจจะเหมือนกับคุณน่ะเขาเรียกว่าอะไรอะคุณ move on ยากอะเขาอาจจะทำร้ายจิตใจคุณอย่างมากเลยนะเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับใจร้ายทำร้ายจิตใจคุณอย่างมากเลยแต่คุณน่ะรักเขาเพราะคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนกับห่วงใยดูแลเขาคุณสองคนเคยผ่านอะไรมาด้วยกันผ่านความลำบากมาด้วยกันมีครอบครัวหรือแต่งงานหรือมีลูกด้วยกันด้วยซ้ำอ่ะเคยมีความรักที่ดีต่อกันมาก่อนด้วยซ้ำคุณก็เลยค่อนข้างจะเสียใจหนักมากในช่วงของเดือนธันวาคมนะครับหรือเสียใจหนักมากเลยถ้าเกิดใครสักคนทำร้ายเราไปเพราะเป็นคนที่รักมากที่สุดนั่นแหละ ผมเลยทำนายว่าไพ่9ดาบหมายความว่าใครก็ตามรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังร้องไห้อยู่ตอนนี้รู้สึกเหมือนกับผิดหวังตรงที่ว่าเรารักเขามากทั้งหัวใจอ่ะแต่เขาทำร้ายเราแต่คนที่เรารักมากที่สุดเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ทำให้เราเจ็บปวดเสียใจมากที่สุดไม่คิดว่าเขาจะใจร้ายไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้กับเราไม่คิดว่าเขาจะหลอกลวงหรือโกหกหรือคบซ้อนหรือนอกใจเราเนี่ยมันเจ็บตรงนี้แหละไพ่9ดาบมันเจ็บตรงที่เขาเอาหัวใจของเราเนี่ยไปย่ำยี ฉันไพ่9ดาบบอกชาวราศีมีนว่าคุณผ่านฝันร้ายไปได้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยผ่านความมืดผ่านความเสียใจได้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้คุณเติบโตทำให้คุณเหมือนกับ หลุดพ้นด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละฉันถ้าเกิดใครร้องไห้เสียใจอยู่ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะแนะนำนะครับว่าร้องไห้เสียใจให้พอดีกว่าเก็บกดดีกว่าทำเป็นเข้มแข็งนะครับดีกว่าแกล้งทำเป็นลืมอ่ะเพราะการยิ่งพยายามแกล้งทำเป็นลืมใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันกลับทำให้คุณเนี่ยยิ่งจำเขามากขึ้นยิ่งทำให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรฝังใจมากขึ้นด้วยซ้ำ ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Five of Wands ครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมีนว่าบทสรุปความรักของคุณเนี่ยจะมีคนเข้ามาต่อสู้เพื่อคุณมากมายมีคนมากมายที่พยายามทำเพื่อคุณรักคุณนะแต่คุณเนี่ยกลับอดทนกลับเฝ้ารอกลับเจ็บปวดเสียใจเพราะคนคนเดียวเนี่ยและไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณพยายามต่อสู้เต็มที่แล้วนะกับความรักที่มันผ่านมาแค่อยากจะบอกคุณแค่นั้นเองว่าเราเต็มที่แล้วเราต่อสู้เต็มที่เราเจ็บปวดมาเยอะเราเสียใจมาเยอะแล้วนะควรจะให้โอกาสตัวเองควรจะให้โอกาสคนที่เขารักให้เขาเข้าใจมันสักครั้งหนึ่งโดยการส่งคลิปนี้ไปหาเขาก็ได้ นะครับเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ก่อนที่จะหลุดพ้นก่อนที่จะ move on แต่ผมทำนายแบบนี้พอคุณหลุดพ้นพอคุณจะ move on นะคนรักที่เขามีปัญหากับคุณเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า The Lover เห็นไหมครับ ผมทำนายแบบนี้นะกันว่า The Lover หมายความว่าคนรักของชาวราศีมีนเนี่ย The Lover คือความรักที่มันรักแท้ ท้ายที่สุดแล้วคนรักของชาวราศีมีนไม่ว่าจะเลิกรากันไปนานแค่ไหนเนี่ยจะกลับมาตามหาจะกลับมารู้นี่คือรักแท้ของเขาแต่ถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกิน2เดือนไม่เกิน5เดือนทำนายว่าเขาจะกลับมารักคุณจะกลับมารู้สึกเจ็บปวดเสียใจเมื่อตอนที่จะเสียคุณไปแต่คุณเนี่ยแหละจะเจอรักแท้ของคุณคุณจะหลุดพ้นนะครับเพราะเขาเพิ่งจะมาตามรักแท้ของเขาคืนนั่นแหละเขารู้คุณคือรักแท้ของเขาประมาณนี้นะกัน แล้วไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า King of Pentacles หรือพระราชาถือเหรียญ ทำนายว่าคนรักของชาวราศีมีนอาจจะเป็นการที่เหมือนกับเขารู้ว่าคุณรักเขามั่นคงมีค่ากับเขามากแค่ไหนอ่ะและกลายเป็นเหมือนกับสิงโตวัวด้วยเห็นไหมครับ เขารู้ถึงความมั่นคง เขาสัมผัสได้ถึงความรัก เขาสัมผัสได้ถึงการดูแลช่วยเหลือจริงจังจริงใจที่ชาวราศีมีนมอบให้กับเขานั่นเอง ผมเลยทำนายว่าหากคุณเลิกกับเขาไปจริงๆเนี่ยเขายังไงค่อนข้างจะดงค่อนข้างจะมีแนวโน้มว่าจะกลับมารักกันจะกลับมาคืนดีจะกลับมามั่นคง จะกลับมาเห็นคุณค่าคุณนั่นแหละ แต่คุณอาจจะไปจากเขาไกลแล้วสองไม้เท้าเห็นไหมครับ ถึงทำนายว่าถ้าเกิดเลิกรากันไปเกิน1ปีหรือ2ปีชาวราศีมีนจะหลุดพ้นและเดินออกไปแล้ว นะครับ ถึงบอกว่าส่งคลิปนี้ไปให้เขาก่อน ส่งคลิปนี้ไปให้กันและกัน เพื่อดูเพื่อแชร์ เพื่อให้รู้ว่าเราเนี่ยอย่าเดินจากกันไปไกลนะ อย่าปล่อยมือกันนะ อย่าเดินจากกันนะ ฉัน Two of Wands ใบนี้หมายความว่าชาวราศีมีนคนรักคุณกำลังคิดถึงคุณอยู่กำลังนึกถึงคุณอยู่กำลังรอคอยคุณอยู่ครับ เพียงแต่คุณอาจจะเหมือนกับอย่าปล่อยมือกันไม่ว่าจะทะเลาะกันหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลาง หรือมีการนอกใจการมีปัญหากันเรื่องความรู้สึกในตอนนี้ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรักแท้ สิ่งดีที่ทำกันมาครับ อย่าปล่อยมือนะครับ เราเติบโตมาด้วยกันเราทำงานเราลำบากเราทำอะไรมาหลายอย่างด้วยกันมาตั้งมากมายเลยนะ ฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า The Fool ครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ไหวจริงๆเนี่ยไพ่ใครใบนี้บอกว่าใครเลิกราคนรักมาเกิน1ปีหรือ2ปีเนี่ย The Fool ครับ การหลุดพ้นนะครับ การหลุดพ้นการปล่อยวาง การเดินจากมา ถ้าเกิดเคยพยายามจับมือใครไว้แล้ว เคยพยายามรักษาใครสักคนหนึ่งไว้แล้ว ส่งคลิปนี้ไปก็แล้ว แต่สุดท้ายไพ่ใบนี้บอกว่า ถ้าจับมือเขาแล้วเนี่ย เขาไม่อยากจับมือเราแน่นพอเนี่ย ทั้งที่เราพยายามจับมือเขาแน่นๆแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้บอกว่าปล่อยเขาไปเถอะ ปล่อยวางเถอะ การหลุดพ้น ใครเลิกราคนรักไปผมขอตอบแบบนี้ว่า สุดท้ายคุณหลุดพ้นจากเขามากกว่า สุดท้ายพอคุณมีความสุข เขากลับมานั่งคิดถึงคุณ กลับมานั่งตามหาคุณ แต่มันสายเกินไปนั่นเอง ฉันไพ่ Oracle นะครับทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนเดือนธันวาคมว่า The Little Mermaid The Little Mermaid นะครับ หมายความว่านางเงือกหัวใจที่บริสุทธิ์อ่ะ ผมทำนายว่าไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีมีนคงมีความรักที่บริสุทธิ์ของคุณ จงเชื่อมั่นในรักแท้ จงเป็นตัวของคุณเอง จงเห็นคุณค่าในเรื่องของความรัก เพราะหัวใจของคุณเนี่ยมีคุณค่า รักแท้ของคุณ ความรักของคุณเนี่ยมีคุณค่ามากกว่านั้นครับ จงเชื่อในมัน จงมีคุณค่าต่อไป จงเชื่อมั่นในหัวใจของตัวเองต่อไปนะครับ อย่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่าไปรู้สึกผิดหวังเสียใจและไม่ต้องการความรัก บางคนเจ็บมากถึงขั้นปิดใจ บางคนปิดมาก เจ็บปวดเสียใจจนไม่อยากจะรักใครอีกต่อไปแล้ว แต่บอกไปแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดพ้น อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ แต่คุณจะ move on แต่คุณจะเจอความรักดีๆเข้ามา เจอรักแท้ที่เป็นของคุณเองนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีมีนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ